ผมเทรนเนอร์น้ำเต้าทอง ส.ศิริกุลครับผม
สวัสดีครับผมรีโวสอสมหมายครับมีรายการวันที่ยี่สิบสี่ครับ
ดังหน่อยดิ
ที่รามเนินครับ
เป็นคนจังหวัดไหน
เอออุบลครับ
ชื่อเดิมเรา
ศักดิ์เพชรเกียรติธรพันธ์ครับ
จอมน็อกเอา
ครับผม
กี่ปีที่ผ่านมานะ
หลายปีแล้วครับ
ตอนนั้นน็อกกี่ไฟรวด
สิบครับ
สิบไฟรวดอ่าครับตอนนี้มาเป็นวีโว
ครับ
ครับอ่า
สวัสดีครับผมน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรครับมีรายการวันที่สิบเอ็ดครับที่เกืองในอุบลนี่นะครับ มันโคกนี่นะครับ
ไปกับใครครับ
กับเสมอสิงห์ครับ
สวัสดีครับเทียนงามนักบินอะไรยนต์ครับ มีรายการที่สิบเจ็ดมิถุนายนครับ แต่กับพ้นเหนือมานพยิม ครับ
ที่อมรินทร์
ที่ช่องอมรินทร์ครับ
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับหาหินนักบินอะไรยนต์ครับมีรายการ วันที่สิบเอ็ดครับมวยไทยเจ็ดสีครับ ไปกับแก่นเหล็กสอโชคมีชัยครับ
วันอาทิตย์นี้ที่ช่องเจ็ด
ครับ
ตามเชียร์ครับมหาหินต่อยช่องเจ็ดแล้วครับ
แปด
ครับเพชรในเพชรเกียรติเพชรครับ
เพชรใหม่เพชรเกียรติเพชร
มีรายการต่อยวันที่สิบแปดครับกับเพชรผาม่านบวันทวีครับ
ครับ หัวหน้าค่ายครับพี่นักบิน
ไม่สนับสนุน ให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ มีอาชีพ สร้างผลงานดีๆออกมาครับแค่แค่มัก
ยกขึ้นมาเลย
มัก ก็อยู่กับสายเกียรติเพชรอยู่กับป๋าชุนนี่แหละ สักวันนึงก็คงจะมีแชมป์มาประดับค่าย ต้องมีสักคนอ่ะ
แล้วพร้อมจะรับนักมวยใหม่ ๆ มาไหมครับ
รับครับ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  ยินดียินดียินดี ถ้าจะมาร่วมงานกับเรามา ฝึกฝนมาเลยครับ
สี่สิบห้าองศาเลย ไหม เอา
เป็นอีกหนึ่งค่ายมวยครับผลผลิตจากภาคอีสานครับ
ที่เบิ้ลหน่อย
ค่ายมวยนักบินอะไรยนต์ครับ
ยืนดียืนดีรอบังรอบังเร็ว เร็ว ต่อมา ต่อมาต่อมาต่อมาเร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว เร็วเร็ว
ตามมาดูการฟิตซ้อมของมหาหิน นักบินอะไรยนต์
สอง
มีคิวชกเวทีมวยช่องเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้นะครับ โดยมีเทรนเนอร์ใหญ่อดีตดาวดังน้ำเต้าทองสอศิริกุล ล่อเป้าให้แบบหนักๆเจ็บๆครับ เพชรใหม่เพชรเจ็ดเพชร ดาวรุ่งดวงใหม่มวยสร้างของ นักบินเปรมชัยครับ
เออสองทีขาละสองที เออมันต้องเขาโยกมาโยกไปโยกไปแทงเออโยกไป โยกไป
มา
ผลเข่ากระซวก วิญญาณ
ขวาขวา
เอาเร็ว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 
ยี่สิบครั้งเลยเอา
เอามีรายการชกวันที่ วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ราชดำเนินครับ เอา เอา
เร็ว
เพชรใหม่เพชรเกียรติเพชร
สามสี่เร็วห้าหก
เอาเอา
แปด